สวัสดียามเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชม นี่เราจะใส่ ตัวคัดเร่งนะครับมอเตอร์ไซค์ครับ ผมพยายามดึงออกแล้วไม่ได้ครับอันนี้จะพอจะขาดแล้วคุณผู้ชม ผมไปหาที่ร้านนะครับร้านเขาบอกว่า ให้ทุบตัวนี้ให้มันเละแล้วก็ดึงออกนะครับนี่เกือบนี่ครับมันติดหนึบข้างในครับดึงออกไม่ได้ครับ ใช้ปากกาก็ดึงออกไม่ได้ครับ ไปหาช่างบอกช่างไปหาร้าน อะไรเขาบอกผมจะไปซื้อตัวนี้นะครับเพิ่มนะครับ แต่เขาบอกไม่ต้องซื้อ <laughs> ร้านอะไรไม่ขาย ให้ทุบให้เซ็กค้อนทุบตัวนี้ให้มันข้างในมันเละเลยครับแล้วค่อยๆดึงออกลองมาลองดูครับว่า จะสำเร็จไหมครับ โอ้สำเร็จครับคุณผู้ชม <laughs> ผมเกิดมาเพิ่งเคยรู้นะครับท่านผู้ชมทุบแบบนี้ครับ ทุบจนเละเอาออกโอ้โหคุณผู้ชมดูที่ดู ผมดึงตั้งแต่เช้าแล้วครับไปหาร้านอะไรไม่ยอมขายด้วยให้ผมครับ <laughs> แล้วผมก็จะใส่ที่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวนี้ผมว่า น่า ยัดเข้าไปไปเนี่ยอ๋อผมว่า ดูมันหน่อมแนมนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เหนียวเหมือน ครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะ ต้องเอาพวก น้ำยาซันไลต์นะครับใส่เข้าไปลองดูนะครับ เข้าอะไรโอ้สุดตรงนี้เนาะ ใส่ลองใส่เข้าไปครับ ดูครับมันพังง่ายครับผมใส่ไม่ถึงปีแล้วครับ 2-3 เดือนพังแล้วครับไอตัวที่มัน นี่ครับมันดูมันเล็กนิดเดียวครับ ถึงว่ามันไม่ค่อยทนนะครับผู้ชมดู ติดเขาครับ แม่ ให้สร้างมาให้มันเหนียวหน่อยครับผมเปลี่ยนไม่ถึง รถซูซูกินะครับผมเปลี่ยนไม่ถึงปีนะครับ ใช้ไม่ถึง20 ครั้งนะครับเอารถออกแล้วครับ ไอ้ตัวนี้พังแล้วนะครับแม่เดี๋ยวผมจะหาพวก สไลด์มาใส่แล้วกดดูครับว่าใส่ได้ไหมครับแต่ใส่อย่างนี้ไม่ได้ผมดูแล้วครับนี่ครับ เนี่ยไม่ได้ครับยัดไปไม่ได้ต้องหาอะไรพวกสบู่อะไรใส่เข้าไปให้มันลื่นๆครับเดี๋ยวผมขอพักคลิปก่อนครับ ได้มา2 อย่างครับถ้าไม่สบู่ก็คงสไลด์ลองสไลด์ก่อนนะครับนี่จากตรงนี้ครับลองดูก่อนครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องเป็นสบู่นะครับผมว่านะครับ มันลื่นไม่พอครับผมว่าน่าจะเป็นสบู่หรอครับ สบู่มันมีความลื่นเยอะกว่าครับ ผสมกันนะลูกผสม ท่านผู้ชม ผมว่านะครับ ได้ครับได้ สบู่หลักซันไลต์อัดเข้าไปครับ นะครับได้ขนาดนี้ครับ เดี๋ยว <laughs> ไปลองใส่รถกันครับ ใส่อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม ลองมาใส่รถกัน ใส่รถต้องแกะกันหน้าดูครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวพักคลิปกันครับ คุณผู้ชม มาพบสาเหตุของไอ้ที่นี่มันอันนี้มัน ที่มันหักไวเพราะว่าความจริงมันไม่มีหักไวครับมันกดจะเสียในประมาณ รถบางคันใช้เป็น10 ปีไม่เสียนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไม่หักง่ายๆผมมาดูสาเหตุแล้ว สายคัดเร่งมันแตกด้านในเพราะมันเป็นสายสลิงครับมันแตกด้านในมันก็เลยหนืด สายสลิงมันหนืดปุ๊บตัวนี้เรา บิดยังไงก็ไม่ขึ้นมันก็ทำให้นี่มันหักครับสาเหตุเนี่ยผมจะเอา สายสลิงสายคันเร่งเนี่ยไป เปลี่ยนครับเดี๋ยวแกะก่อนครับ แกะเสร็จแล้วเราก็ไปดูสเปคแล้วเอาซื้อของใหม่มาเลยครับ มาต่อคลิปครับคุณผู้ชม รถซูซูกิรุ่นนี้ครับคิตตันนะครับคุณผู้ชม หน้าตาแบบนี้ครับคิตตัน เป็นสายคัดเร่งไม่ได้ง่ายครับรื้อออกทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ ที่สายเร่งน้ำมันนั่นง่ายครับแต่มันมีสายอีกเส้นหนึ่งครับมามันคู่กันเดินเข้ามา แกะตรงนี้ครับ ติดกับสเตอร์นี่นะครับมันเป็นสายน้ำมัน2 ทีที่ไปอยู่ในเครื่องนั่นนะครับท่านผู้ชม <laughs> มาอยู่ตรงนี้สกปรกมากครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ความพยายามเอาดึงสายนี้ออกให้ได้ครับมาอยู่ตรงนี้ครับสายมัน2 ที มาให้รู้สึกว่าผลิตออกมาอย่างนี้ ผลิต ทำให้เราซ่อมยากครับ แต่เห็นรถยามาฮ่าเนี่ยเขาจะง่ายนะครับรถยามาฮ่าเขาจะไปอยู่ด้านในด้านหน้าด้านครับ ต้องใส่ถุงมือครับเพราะว่า มันเปื้อนกับ มันอยู่ติดกับสเตอร์ครับน้ำมัน น็อตเบอร์8ครับ จับปากกาเบอร์8ครับ น็อตเบอร์8นะครับขันออกมาครับโอ้โหท่านผู้ชมยาวมากครับ โอ้โหยาวครับท่านผู้ชมยาว ตอนนี้ยังไม่ออกครับ กำลังใช้ความพยายามอยู่ครับเดี๋ยวถ้าออกแล้วจะให้ดูครับว่า หน้าตาเป็นอย่างไรครับอันนี้คือสาย น้ำมัน2 ทีครับ ของรถ ซูซูกิคิตตันครับ เป็นรถรุ่นเก่าแล้วครับอายุคงจะ20 ปีได้ครับ แต่เขายังใช้งานได้ดีอยู่ครับเครื่องยนต์ครับ โอ้แน่นมากครับขันไม่ได้โอ้ ออกมา2 เซนแล้วครับความยาวเขาโอ้อยู่ลึกมากครับคุณผู้ชม โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ ขัน
โอ้ยตัวนี้มันเป็นตัวตั้ง
ตัวนี้เป็นตัวตั้งน่าจะใช่
แต่เขาจะเอาสายออกไปจะได้แต่อัน
สายออกได้ยังไงเดี๋ยวครับ กำลังคุณพี่กำลังบอกว่าจะสายออกยังไง ก็คงจะอยู่ในกระบอกนี่แหละครับคุณผู้ชม เอากระบอกนี้ออกได้มาก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูหน้าตาเขาเป็นอย่างไรครับ คุณผู้ชม
ลึกแล้ว
มันอยู่ข้างในครับหัวอยู่ข้างในครับ
เนี่ยสำคัญตรงนี้เขาจะเอาหัว
ผมว่าต้องแกะสเตอร์คุณผู้ชม เอาสเตอร์ออกมาครับสเตอร์แล้วก็มันมีแผ่นน็อตอันนี้อีกแผ่นนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้ง่ายครับเปลี่ยนสายตัวนี้นะครับ <laughs> นี่ครับออกมานี่ยังไม่หลุดเลยครับมันอยู่ข้างในอยู่ครับคุณผู้ชม
อยู่
ป้าทุกคุณผู้ชม ความจริงถ้ามันอยู่ตรงนี้ได้นะครับกระเป๋าตรงนี้ผมว่าสบายมากแต่ตัวนี้ไม่เสียครับมันไปเสียข้างบนครับ เดี๋ยวผมไปเช็คดูก่อนครับว่าข้างบน กระเป๋าจากตรงนี้มันจะเปลี่ยนได้ไหมครับถ้าเปลี่ยนสายแค่นี้นะครับแต่ข้างในถ้าไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งหมดแกะสเตอร์ครับแต่นี่ออกหมดครับ โอ้ตาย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 คุณผู้ชม แกะยากครับงานใหญ่ครับ เดี๋ยวผมมาดูกระเป๋าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับแต่เจ้าตัวนี้ผมดูแล้วครับ ต้องไปแกะสเตอร์ออกก่อนครับสเตอร์มันบังไว้กับโซ่ครับ
ตอนนี้ผมล็อกไหม
มันล็อกอยู่ด้านในครับมันล็อกอยู่ด้านในเพราะมันต้องแกะ เยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวผมดูก่อนครับว่า ถ้าแกะสเตอร์มันต้องแกะตรงนี้ออกครับคุณผู้ชม นี่ตรงนี้ครับถ้าจะเปลี่ยนสายตัวนี้ด้วยนะครับ แต่สายตัวนี้ไม่ชุดนี้ไม่เสียนะครับมันไปเสียชุดข้างบนนะครับชุดข้างบน ชุดตัวข้างบนสายเดี่ยวข้างบนเดี๋ยวผมจะดูว่าสายข้างบนเปลี่ยนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปให้ท่านผู้ชมครับ มาต่อคลิปกันครับคุณผู้ชม เราเจอแล้วครับนี่ครับมันเป็นพลาสติกครับนั่นนี่ครับ แกะเอาครับ นี่ ลงมาแล้วครับใส่เข้าไป มีน็อต2ตัวครับ น็อตจากตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนครับว่าถ้ามันชำรุดเราจะเปลี่ยนน็อตครับ ต้องล้างดูก่อนครับไม่รู้ว่ามันจะชำรุดหรือเปล่าครับ หามาเปลี่ยนครับ เสร็จแล้วเราก็แกะครับ โอ้โหคุณผู้ชมนี่มันอยู่ด้านในนี่ครับ อ๋อมันเป็นพลาสติกครับผู้ชม ไม่ใช่ เป็นโลหะบางครับ อยู่ด้านนี้ครับ นี่ครับ ผมว่าต้องเอา น้ำมันสกปรกมากก็ต้องน้ำมันล้างเนาะคุณพี่เนาะ
เอาหมุนลงสายมันถึงจะงาม
เอาหมุนลงเอาหมุนตัวนี้ลงครับสายมัน
เดี๋ยว อันมันปลดบ่ได้นะ
ปลดไม่ได้ครับต้องหมุนตัวนี้ลงคุณผู้ชม
หมุนลงจุบเลย
หมุนลงเหมือนเดิมให้สุด
มัน
งั้นปล
จะปลดสายบ่ได้ตอนนี้มันยกเนี่ย
ดไม่ได้ครับ มันยกอยู่ครับเอาหมุนลงเข้าไปเหมือนเดิม
เข้าโอเคกันไปทางนั้นไปลงเลย หมุนขวากัน หมุนกับไปใจ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมหมุนนี่ลงก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวใส่ถุงมือครับ หมุนลงก่อนครับเดี๋ยวเราจะปลดออกให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ
มันปลดอันมันออกก็ได้เพราะมันขำมักเนี่ย
คุณผู้ชมมันต้องปลดตัวนี้ครับให้ลงต่ำๆครับไอตัวเป็นน็อตแบบนี้ครับ
ขำล็อก
เสร็จแล้วเราก็มา ครีมจับตัวนี้ครับ แล้วก็ ดึงเจ้าตัวนี้ออกครับมันจะเป็นปุ่มพลาสติกครับเดี๋ยวผมจะดึงข้างบนออกก่อนครับว่าได้เปล่า ไม่ได้อีกครับท่านผู้ชม ไม่ได้ถ้าไม่ได้ตรงนี้ก็ต้อง เอานี้ขึ้นนะครับ เอาอันนี้ขึ้นเหมือนเดิมครับ
เอาเอา ออก
เอาออกครับออกทั้งหมดเดี๋ยวออกทั้งหมดดูก่อนครับท่านผู้ชม
เอาออก เอาทั้งหมด เดี๋ยวเอาลงคือเสือให้สายมันย้านไง
เอาลงเพื่อให้สายมันยานมันจะได้ออกง่าย
มันหย่อนไม่ใช่จะมันจะได้ปลดออกจากบ่าของมันได้
ปากบาแต่เราก็
ถ้ามันตึงมันจะปลดไม่ได้
ต้องขันนี่ออกครับเพราะว่า โอ้เบอร์ ปุ่มมันเบอร์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวดูกันนะว่า
สงสัยเปลี่ยนมันทั้งเปลี่ยนทั้งชุด
น่าจะเปลี่ยนทั้งชุดครับ
ข้างล่าง
เดี๋ยวเราจะออกมาก่อนนะครับคุณผู้ชม
ถ้ามดเกี่ยวนั่นก็เอา
โอ้โหยาวครับเกลียวยาวมากครับคุณผู้ชม
มดเกี่ยวนั่นก็เอาตัวนั้นออกก่อน เอาตัวบังคับออกตัว
โอ้เดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาตัวบังคับออกตัว
ผมว่าดีไซน์ รถรุ่นนี้ดีไซน์อย่างนี้ทำให้ ช่างซ่อมยากครับท่านผู้ชมนี่จะเปลี่ยนสายนะผมยังเปลี่ยนต้องแกะออกโซ่ออกเลยครับ ผมว่าราคาสายไม่เท่าไหร่ครับผมว่ากลัวจะค่าแรงงานจะแพงนะครับ ตอนนี้ครึ่งวันแล้วครับยังเอาสายออกไม่ได้เลยครับ โอ้ ไอ้ปุ่มตัวนี้ออกยังไงเนี่ย
เนี่ยเอานั่นออกตัวน่ะเอาตัวมา
ผมเดี๋ยวก่อนนะครับพี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นปุ่มโอ้มันคุณผู้ชม มันเป็นปุ่มเล็กนิดเดียวครับมันมีอีกล็อกหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้มัน นี่ไอ้ตัวนี้มันติดอยู่กับรถครับไอ้พลาสติกเนี่ยครับ อย่าให้หายแล้วครับใส่ไว้เผื่อเราใส่ตอนที่ประกอบเข้าไปครับต้อง
เก็บไว้ในกล่อง
นี่ครับต้องใส่ในกล่องไว้ครับโอ้โหหายผมว่าอันเดียวในโลกเนี่ยครับ ใส่ตรงนี้ไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องดึงตัวนี้แล้วครับ
ดึงลอดเลย
เอาดึงนี้ออกครับไอ้ตัวนี้ก็ขันเข้าเหมือนเดิม เราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแกะออกก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาขันจะใช้เวลาท่านผู้ชมเยอะครับ เอาออกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขอปรับอันนี้มาหน่อยครับเพราะว่าเราจะได้ เอาสาย คันเร่งออกครับ เอามาสอดมาตรงนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ ดูด้วยกันเดี๋ยวผมจะประกอบไม่เป็นอีกครับเพราะว่าถ้าประกอบไม่เป็นผมจะดู VO ครับ ออกมาด้านนี้ครับท่านผู้ชม เอาได้แล้วครับ แบบนี้ครับท่านผู้ชม เราต้องไปซื้อทั้งชุดครับ นี่ครับอีลุงตุงนางแบบนี้ครับซื้อทั้งชุด ผมว่าคุ้มไม่แพงแต่ว่ามันจะเวลาช่างทำมันจะแพงตรงที่ว่า แกะออกหมดนะครับผมว่าเผลอๆนี่ค่าแกะเนี่ยช่างเขาจะเอาสัก200 <laughs> ขนาดผมแกะยังเกือบครึ่งวันแล้วครับผม เดี๋ยว เรามาต่อคลิปกันนะครับผมจะปิดคลิปแล้วผมก็จะไปซื้ออะไรครับ